ในวันที่ควรเป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิต ฉันกลับยืนอยู่กลางงานแต่งของตัวเอง และเพิ่งรู้ว่าฉันหายไปตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้ งานแต่งงานของฉันถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ดอกไม้สีขาวเรียงรายเสียงดนตรีคลอเบาๆแขกยิ้มแย้มราวกับทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันสวมชุดเจ้าสาวที่ทุกคนบอกว่าสวยที่สุด แต่ในกระจกฉันกลับมองไม่เห็นตัวเอง มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำตามบทบาทที่คนอื่นเขียนไว้ ตลอดพิธีฉันยิ้มตามที่ควรยิ้มพยักหน้าตามที่ควรพยักหน้าแม้ แต่คำสาบานฉันก็พูดตามที่ถูกซ้อมมาอย่างดี แต่ไม่มีประโยคไหนเป็นของฉันจริง ๆ เลยฉันแต่งงานเพราะคำว่า เหมาะสม เพราะครอบครัวเห็นดี เพราะเขาเป็นคนที่ทุกคนยอมรับยกเว้นหัวใจของฉันเอง เมื่อพิธีจบลงฉันนั่งอยู่ในห้องเจ้าสาวคนเดียวเสียงหัวเราะจากงานเลี้ยงด้านนอกดังแว่วเข้ามาฉันถอดรองเท้าส้นสูงออกและน้ำตาหยดลงบนพื้นอย่างเงียบงันฉันนึกถึงความฝันในวัยเด็กความกล้าที่เคยมีเสียงหัวเราะที่เคยดัง โดยไม่ต้องขออนุญาตใครแล้วก็พบว่าทั้งหมดนั้นหายไปนานแล้ว วันแต่งงานไม่ใช่วันที่ฉันเริ่มสูญเสียตัวเอง แต่มันคือวันที่ฉันตระหนักว่าฉันยอมแลกตัวตนกับความคาดหวังของคนอื่นมานานแค่ไหน คืนนั้นฉันเงยหน้ามองกระจกอีกครั้ง และสัญญากับตัวเองว่าไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไรฉันจะออกตามหาผู้หญิงคนนั้น กลับมาผู้หญิงที่ชื่อเดียวกับฉัน แต่กล้าที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเองอีกครั้ง